สวัสดีครับผม JUMBOH GUITAR FIRE ครับนะวิธีการตั้งนะครับ เจ้าตัว AXE นะครับ AXE-FX II XL Plus นะครับให้มันเจอกับ MIDI นะครับตอนแรกเนี่ยนะครับ MIDI เนี่ยครับตั้งคนละช่องเลยนะครับมันก็เลยไม่เจอกันนะครับวิธีการตั้งนะคือเราก็จะไปดูก่อนว่าเจ้า AXE นะครับว่า MIDI เนี่ยเขาอยู่ที่ช่องอะไรนี้ก็อยู่ช่อง 03 วิธีการก็คือ กดนะครับตัว Edit ค้างไว้ นี่นะครับ edit ค้างไว้นะครับเสร็จปุ๊บนะครับเลือกที่ MIDI นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ทำการเลื่อนนะครับปุ่มนี้ครับเพจซ้ายขวา เลื่อนไปนะครับเดี๋ยวเลื่อนขวาก็ได้จะได้ง่าย มันจะเขียนว่า AXE Effect MIDI Channel 3 นะครับเพราะนั้นเรารู้แล้วว่าตัวเนี้ยมันคือ Channel 3 เราก็มาปรับที่นี่ครับตอนแรกเนี่ยมันหาไม่เจอนะครับผมก็งงๆอยู่เหมือนกันนะฮะปรับที่นี่เลยครับ IO ครับ I ทับ O เนี่ยนะครับ หรือบางคนบอกว่า1/0นั่นแหละครับนะครับ I ทับ O เสร็จปุ๊บแล้วก็มาที่ช่อง MIDI เลื่อนเพจมา เห็นไหมครับตอนแรกเนี่ยนะครับมันหาไม่เจอเพราะว่าไอ้ตรงเนี่ยเห็นไหมครับ MIDI Channel เนี่ยนะครับมันเป็นเลขอื่นมันก็เลยไม่อ่านคำสั่งไอ้นี่นะครับ นะครับคือเราก็ปรับให้มันเป็นเลข3โดยการหมุนปุ่ม value นี่เอานะครับ แค่นั้นเองครับมันก็เจอแล้วอย่างอื่นก็ปรับตามนี้เลยนะครับ แค่นี้เองครับผมนะลองทำกันดูนะครับตอนแรกเนี่ยผมกดตัวนี้ นะครับพอดีลูกค้าที่เอามา ให้ผมตั้ง <laughs> พอดี มันหาไม่เจอนะครับผมก็หาไม่เจอนะครับไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนไอการควบคุม Channel เนี่ยนะครับผมก็เลยสืบไปสืบมาอ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ จะให้แน่ใจก็กด save ก็ได้กด store ก็ได้หรือจะไม่กดก็ได้จริงๆมันก็ หากรันหากันเจออยู่แล้วนะครับนี่ผมกด store เพื่อความแน่ใจเลย <laughs> นะครับนี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับก็กดออกได้เลย นะครับทีเนี้ยเราสั่งปุ๊บเนี่ย นะครับ2ให้ดูนี่นะ3 4 5นะเปิดปิดคอรัสต่างๆนะครับมันก็จะขึ้นโชว์หน้าจอนี้ เห็นไหมครับคอรัสอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะไปหมดเลยและเสียงมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ตอนแรกเนี่ยนะครับผมกดยังไงมันก็ไม่ไป อันนี้เสียง clean นะครับอันนี้ต่อไปเสียงแตก เห็นปะอันนี้เสียงแบบว่า แตกน้อยๆนะอันที่หนึ่งเป็นเสียง clean เห็นไหมเปลี่ยนแล้วนะโอเคลองใช้วิธีนี้ดูครับโอเคครับผมจัดไปครับอย่าลืมนะครับฝากร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ด้วยรับ setup เอฟเฟกทุกรูปแบบนะครับนี่แบบนี้ก็รับนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Valeton BOSS หรือว่าจะเป็นพวก Line 6 ต่างๆหรือว่าจะเป็นพวก Quad Cortex Line 6อะไรพวกนี้นะเอฟเฟก rack ก็ setup ไปถึงกีตาร์เลยนะครับนี่ตอนนี้กำลัง setup เสียงนะครับตัวนี้ก็มีไฟล์เสียงให้ด้วยนะฮะนี่ครับเราตั้งไฟล์เสียงให้เรียบร้อยดูใน YouTube ของเราได้เลยนะครับแล้วก็ตั้งเป็นระบบ scene นะครับก็คือในหนึ่ง 1 แบงค์นะครับ จะมีอยู่ 5 scene ก็คือ scene แรกนะครับ scene ที่ 1 ก็คือเสียง clean 2 clean chorus 3 เสียงแตก 4 เสียงโซโล่5 เสียงโซโล่นะครับ 4 ก็เป็นเสียง rhythm อะไรประมาณนี้ แล้วที่สำคัญคือข้างบนเราสามารถจะใส่อะไรเพิ่มเติมได้ อย่างสมมุติว่าคุณอยากใส่คอรัสนะครับ คุณกดดูได้เลย อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็น reverb นะครับเนี่ยเวลาเรากดนี่มันจะขึ้นเห็นไหมอันนี้เป็น delay อันนี้เป็น multi delay นะครับ อันนี้เป็น flanger phaser นะครับ 13 เป็น wah 12 เป็นอะไรโรตารี่ตัวนี้เป็น loop อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ทำได้หลาย ๆ อย่างนะครับ tuner นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือเราตั้งใหม่ให้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นแถบเล็กนี่คือแล้วแต่นะ แล้วแต่การตั้งเนาะ นะครับ แล้วข้างบนก็เป็น 1 2 3 4 5 scene นะครับ ใช้เป็นระบบ scene ก็จะไม่มีคำว่าหน่วงเลย มันจะปึ้งปึ้งปึ้งเลยนะครับ เพราะว่ามันใช้ effect chain เดียวกันแค่ปรับเปลี่ยนรูปแบบเฉยๆนะครับ แค่นั้นเองครับ อ่ะ ฝากร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ อ่ะ โอเค จัดไปครับ